Do you want to know? Mm -hmm. Well, I feel better about you, and I think I have to listen. because mm -hmm. the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright. Huh? It's like luck is raining mm -hmm. on me. Go and follow. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอายุงยูทูบนะคะวันนี้อายุงนะคะมาที่นาค่ะจะมาปลูกเตยหอมเตยหอมเตยหอมนะคะนี่อ้าวมันติดกันเก็บมาสองวันแล้วค่ะแต่มันยังมีชีวิตมีพลังชีวิตเยอะนะคะเพราะว่าดูเหี่ยวๆแต่ว่าก็ยังมีพลังชีวิตเดี๋ยวเราจะปลูกเพราะว่าเตยหอมนะ่ะ มีประโยชน์มากมายนะคะทําขนมก็อร่อย<ม>ใบเตยจะมีสองแบบเนาะมีมีแบบหอมกับไม่หอมอันนี้เป็นเตยหอมเลยนะคะจะปลูกที่เพราะว่าเตยนะคะเขาโดยธรรมชาตินะคะเขาก็จะชอบน้ําค่ะอันนี้ก็จะปลูกตรงนี้เลยใ,ใกล้ๆน้ํา นีากมัเวลาเรากรบที่โครนนะคะให้มันนอนก็ไม่เป็นไรนะคะลากมันโผล่มันก็ไม่ตาย อานี้ตรงนี้ก็เอาตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งหรือสองเดือนนี่มันก็จะขยายก็จะงอกลากขยายเป็นกอใหญ่เลย อีกนกน,กน,กน,กนกใบเตยนะคะแต่พอคุณก็คือเวลาที่เราเอาไปทําขนมเนี่ยมันจะทําให้ขนมหอมแล้วก็ถ้าเผื่อว่าเรามีลิปอ่ามันมันจะเป็นยาสม,มุนไพรลิ์เย็นนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบที่จะกระหายน้ำนะคะเป็นคนที่ร้อนขี้ร้อนนะคะเราก็ควรที่จะใช้น้ำใบเตยนะคะก็คือนำใบเตยมาปั่นกับน้ำเยนานา้ก็ได้นะคะก็จะทำให้ร่างกายเราโอ้รู้สึกว่าไม่ได้จับจอบนานแล้วคะ่ะจับแล้วก็มันก็หอบเหมือนกันนะแต่ก็ ทำถ้าได้มาทำงานเกษตรนี้ก็ทำให้เราได้กึกร่างกายไปในตัวด้วยค่ะวันนี้นะคะอหยงก็มาชวนคุณผู้ชมมาปลูกเตยหอมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็พอ,อแค่นี้นะคะนะเจอกันใหม่ในทิ่หน้าค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้อยงดูทูตด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอทุกคนโชคดีมีความสุขเจรยนสื่ใจเจียนไปไปจเจียนเจียนค่ะ